อาราธนาพระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเข้าถวายสักการะ ขอเจริญพร นายณรงค์ศักดิ์หม้อทอง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญเข้าถวายสักการะ และ ขอเจริญพรนายพีรศักดิ์คงกิติคุณ นายอำเภอม่วงสามสิบ เข้าถวายสักการะ ในโอกาสนี้ ขอกราธนาพระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญกล่าวถวายรายงานการประชุมสืบต่อไปขออาราธนา
เจ้าคณะภาคสิบ ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง เก้าพระราชปรีชาญาณมุนีเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ขออนุญาตกราบเรียน รายงานถวาย การจัดการประชุมพระสังฆาธิการโดยสังเขปดังต่อไปนี้ และผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ตามมติมหาเถรสมาคม ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ทับสองพันห้าร้อย สี่สิบหก หนึ่งอำเภอเมืองอำนาจเจริญ จำนวนหนึ่งร้อยสามรูป สองอำเภอหัวตะพานจำนวนหก เจ็ดรูป สามอำเภอพนาจำนวนสี่สิบห้ารูป สี่อำเภอปทุมราชวงศาจำนวนห้าสิบสองรูป ห้าอำเภอเรืออำนาจจำนวนสามสิบหกรูป หกอำเภอเสนางคนิคม จำนวนสามสิบสามรูป เจ็ดอำเภอชานุมานจำนวนสิบหกรูป รวมทั้งสิ้นจำนวนสามร้อย ห้าสิบสองรูป โดยได้นิมนต์และเจริญพรเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ บรรยายถวายความรู้และถวายความรู้พิเศษแก่พระสังฆาธิการดังนี้ หนึ่งพระเทพวิสุทธิโมลีรองเจ้าภาคสิบบรรยายเรื่อง การสาธงเบิกการและการสาสงเคราะห์ สองพระพิจิตรธรรมาภรณ์ เลขานุการเจ้าหน้าภาคสิบ พระเมธีสุทธิกร กองงานเลขานุการเจ้าหน้าภาคสิบ บรรยายเรื่องการพุทธศาสนากับการก้าวหน้าสู่ ประชาคมอาเซียน สามนายณรงค์ สะข้อทอง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญ กล่าวถวายการต้อนรับและบรรยายพิเศษ สี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรเสถียร พิพรหมา ประจำสำนักเลขาธิการ นายกรัฐมนตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เมธาพันธ์ โพธิ ธีระโรจน์ รองคณบดี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลราชวิทยาลัย บรรยายเรื่องพุทธศาสนากับ สถานการณ์ทั่วไป บัดนี้ที่ประชุม พร้อมแล้วและได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว เก้า ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตามอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดประชุม เพื่อได้ ดำเนินการประชุม สังฆาธิการตามตารางประชุมต่อไป ขอในควรสุดแต่จะเมตตา
พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอ อาศัยอำนาจ ตามความในข้อสาม แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบแปด พ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบหก แก้ไขเพิ่มเติมกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติ สงฆ์ ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และ ตามมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบหก ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงแต่งตั้งให้ พระครูเมธี ชานุเชษฐ์ วงเล็บสงวนฉายาสุภาจโร อายุ แปดสิบเอ็ด พรรษา หกสิบ วิทยาฐานะนักธรรมเอก วัดศรีบุญเรือง ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอชานุมาน ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ สมเด็จพระพุฒาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
สัพเพพุทธา ภลังปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังคันธามิสัพพะโส
อธิการทุกรูป ด้วยความห่วงใยต่อพระพุทธศาสนานะครับ ในขณะที่พระเดชพระคุณก็ ไม่สบาย ในฐานะเจ้าคณะภาคต้องเดินทาง มาปฏิบัติศาสนกิจตั้งแต่วันที่สิบห้าที่จังหวัดนครพนม สิบหกที่จังหวัดมุกดาหาร สิบเจ็ดที่จังหวัดศรีสะเกษ และสิบแปดที่จังหวัดยโสธร แล้วก็วันนี้ ต้องมาปฏิบัติศาสนกิจที่จังหวัดอำนาจเจริญที่จะประชุมต่อไป จะยืนเคียงข้างกับพวกเราไปทุกหนทุกแห่ง อันนี้เป็นคำที่เรียกว่ากินใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจแก่พระสังฆาธิการทุกรูป ต้องบอกว่าพวกเราในฐานะพระสังฆาธิการเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคยืนเคียงข้างอยู่กับพวกเราตลอดเวลา พระเดชพระคุณได้ชี้ให้เห็นถึงภัย ของพระพุทธศาสนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นที่น่าเศร้าใจนะครับที่ประเทศศรีลังกา อันนั้นซึ่งเคยเป็นประเทศสยามวงศ์ครบสองร้อยหกสิบปีที่ผ่านมานะครับ เปลี่ยนจากสวนตาลหนุ่ม เป็นสวนลานธรรมที่โดยใช้แท่นพระนังคศิลา รัชกาลที่สาม เปลี่ยนจากยกย่องผู้ทำความดีด้วยการรบชนะ พูดรอจังหวะเวลานิมนต์ครูบาอาจารย์เข้าประชุมก่อนก็แล้วกัน วันนี้วันท่านเดิน หนึ่งแถวทั้งนี้วันท่านเต็มเด้อนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ความจริงนี่สิเริ่มเวลาแปดนาฬิกาจุดสามสิบ ประชาคมอาเซียน ปีสองพันห้าร้อย เราในฐานะอยู่ในประเทศไทยในเราในฐานะเป็นสมาชิกคนหนึ่งของประชาคมอาเซียนรับสถานการณ์อย่างไร ขณะนี้องค์ยากรพร้อมแล้วออกจาก ตอนนี้ ผู้ว่าการจังหวัด ขอกราบอาราธนาครับผม
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัวแทนผู้เข้าประชุม พระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบหก แห่งประเทศไทย ท่านวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และนางจารุณี วาจรัตน์ ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานี โอกาสนี้ อาราธนาพระเดชพระคุณพระราชธีราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวถวายรายงานการประชุมขอกราบอาราธนา
รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส และผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ตามมติมหาเถรสมาคมที่ หนึ่งสี่สาม ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้เข้าประชุมดังนี้ หนึ่ง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รูป สอง อำเภอวารินชำราบ จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง รูป สาม อำเภอเขื่องใน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รูป สี่ อำเภอม่วงสามสิบ จำนวน แปดสิบสอง รูป ห้า อำเภอตระการพืชผล จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า รูป หก อำเภอพิบูลมังสาหาร จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า รูป เจ็ด อำเภอเดชอุดม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก รูป แปด อำเภอเขมราฐ จำนวน เจ็ดสิบห้า รูป เก้า อำเภอศรีเมืองใหม่ จำนวน เจ็ดสิบสอง รูป สิบ อำเภอบุญทริก จำนวน หกสิบสอง รูป สิบเอ็ด อำเภอกุดข้าวปุ้น จำนวน ห้าสิบสอง รูป สิบสอง อำเภอสำโรง จำนวน หกสิบสาม รูป สิบสาม อำเภอน้ำยืน จำนวน สามสิบเก้า รูป สิบสี่ อำเภอโขงเจียม จำนวน สี่สิบ รูป สิบห้า อำเภอนาจลวย จำนวน สี่สิบห้า รูป สิบหก อำเภอโพไซ จำนวน สามสิบหก รูป สิบเจ็ด อำเภอตาลสุม จำนวน สี่สิบหก รูป สิบแปด อำเภอสิรินธร จำนวน หกสิบห้า รูป สิบเก้า อำเภอดอนมดแดง จำนวน สามสิบเจ็ด รูป ยี่สิบ อำเภอทุ่งศรีอุดม จำนวน ยี่สิบเก้า รูป ยี่สิบเอ็ด อำเภอเหล่าเสือโคก จำนวน สี่สิบ รูป ยี่สิบสอง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จำนวน สามสิบหก รูป ยี่สิบสาม อำเภอน้ำขุ่น จำนวน ยี่สิบสอง รูป ยี่สิบสี่ อำเภอนาเยีย จำนวน สิบเก้า รูป และ ยี่สิบห้า อำเภอนาตาล จำนวน สามสิบเก้า รูป รวมทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม รูป โดยได้นิมนต์และเจริญพรเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ บรรยายถวายความรู้และถวายความรู้พิเศษแก่พระสังฆาธิการดังนี้ หนึ่ง พระเทพวิสุทธิโมลี รองเจ้าคณะภาคสิบ บรรยายเรื่องการสาธารณูปการและการสาธารณสงเคราะห์ สอง พระราชวชิรโมลี รองเจ้าคณะภาคสิบ บรรยายเรื่องการศาสนศึกษาและการศึกษาสงเคราะห์ สาม พระวิจิตรธรรมาภรณ์ เลขานุการเจ้าคณะภาคสิบ พระเมธีสุทธิกร กองงานเลขานุการเจ้าคณะภาคสิบ บรรยายเรื่องการพระพุทธศาสนากับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สี่ พระท่านนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ นายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ ยี่สิบหก กล่าวถวายการต้อนรับและบรรยายพิเศษถวายความรู้แก่พระสังฆาธิการ ห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสถียร วิพรหมหา ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เมธาพันธ์ โพธิจิรโรจน์ รองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย บรรยายเรื่องพระพุทธศาสนากับสถานการณ์ทั่วไป บัดนี้ที่ประชุมพร้อมแล้ว และได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว เกล้า ขอเบิกตัวนางจรุณีวาจรัต ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานี อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล ตราตั้งเจ้าคณะอำเภอ ตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ และขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตามอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล ตราตั้งเจ้าคณะอำเภอ ตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ กล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดประชุมเพื่อดำเนินการประชุมพระสังฆาธิการตามตารางประชุมต่อไป ควรมิควรสุดแต่จะเมตตา
รสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศสองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสงฆ์ ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และตามมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระครูสุนทรพัฒนากร แสวง ฉายาขันติโก อายุ แปดสิบ พรรษา ห้าสิบเก้า วิทยาฐานะ นทเอก วัดแดงหม้อ ตำบลแดงน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลธาตุน้อย พระครูสุวรรณวรดิต สิงห์ทอง ฉายาสุวัฒโน
อืม
อายุ แปดสิบ
แปดสิบยังได้
พรรษา ห้าสิบสาม วิทยาฐานะ นทเอก วัดบ้านโกดตำบล
อืม
หัวเมือง ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลท่าเมือง พระครูสิริปัญญานุกูล พรหมา ฉายาสิริปัญโญ อายุ แปดสิบ พรรษา หกสิบ วิทยาฐานะ นทเอก วัดศรีนวลรำดวน ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลดอนจิกเขตสอง ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ สมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ตาตั้งเจ้าคณะอำเภอ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาศัยอำนาจตามความในข้อ สิบเก้า แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ออกโดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่ จึงแต่งตั้งให้พระครูวิราชกิจจาธร บัวสอน ฉายาโอภาโส อายุ หกสิบเอ็ด พรรษา สี่สิบสอง วิทยาฐานะ นทเอก กทบ สวม วัดหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหลวง และรองเจ้าคณะอำเภอดอนมดแดง ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอดอนมดแดง พระครูศรีธรรมโสภิต ก้อง ฉายาเปมิโย อายุ สี่สิบหก พรรษา ยี่สิบห้า วิทยาฐานะ นทเอก ปทหก พทบ วัดโนนทอง ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโนนทอง และรองเจ้าคณะอำเภอน้ำยืน ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอน้ำยืน มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำเภอของตน ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าด้วยระเบียบการปกครองของคณะสงฆ์ ขอจงมีความเจ ริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ พระพรหมสิทธิ์ เจ้าคณะภาคสิบ ตาตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบ แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศสองห้าสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศสองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบ และเจ้าคณะตำบลสว่าง ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอสว่างวีระวงศ์ พระครูวีระวรานุกูล ประมาณ ฉายาทิตวีโร อายุ สี่สิบแปด พรรษา ยี่สิบหก วิทยาฐานะนักธรรมเอก วัดพระโต ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระโต นะนทเอก วัดโพนงาม ตำบลโนนกาเลน อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ฉายาสุนทโล อายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษา สามสิบหก วิทยาฐานะ นทเอก วัดโนนเจริญ ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโนนเจริญ และรองเจ้าคณะตำบลบ้านตูม ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอนาจรวย มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์
ร่วมกันเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อให้ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิชโย โห หิสยาสุสยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเส เก สัพพะโพ มังคลังสุปา ตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโห
จังหวัดของเราในภาคสิบหกจังหวัดนี้ได้เตรียมมาเพื่อมอบให้กับท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ท่านพระสังฆาธิการทุกรูปครับการประชุมในภาคเช้าอาจจะใช้เวลาพอสมควรหน่อย ขอขอบคุณในความมีน้ำใจของพระเถระทุกรูป อันนี้จริง การฉันภัตตาหารของเราก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที